หมายชุมคานาโมเนตปีเตมันเน้นนั่บัานนานน้ำชุเขาค่ะมีสิบอย่างในทาง่ันมเนตปิเตมันเน้นน้ำเป็นน้ำขิงคานอนี่ค่ะน้ำน้ำมันดิบเป็นแบบชนีดคานาะน้ำขิงเนี่ยไปห้าชุมมันดิบเป็นสี่ชนีดค่ะแล้วก็หอมมันดิบเป็นชนิดคานอพอหนีไม่นั่งตีเลยสังเกตๆในคานอสร้างปันภูมิตั้งทานในตัวเขาค่ะไอ้แล้วก็เออเป็นวัดเป็นค่ายเป็นน้ำในขนาดน้อยแล้วก็เอออันก้นเภาชไหน ไปชาว่าเขากัดเอหันไปตีนไปมือเขากัดเล็บอุ่นนั่นค่ะเนาะกลิ่นปันวันห่อวันห่อแบบร่างกายเขาเขาตีโออุ่นมากค่ะเนาะนบาเสี้บาหุาน่นบาก้นหลงก,ก็กินไรค่ะก้นเท้าก้นเอ่อข้าวจืดก็กินไดใหม้วนๆนี่ค่ะ <c oughs> นี่ค่ะห่อมันดิเป็นชิ้นี่ค่ะห่อมันดิมิสิคอค่ะเนาะในในห่อใหญ่ๆ,ๆนี่ค่ะหอ่อหนึ่งในสองร้อยแปดสิบบาทนี่ค่ะ